เมื่ออายุมากขึ้น จะแก่อย่างไร ให้ลูกหลานรัก พอตัวเลขอายุเพิ่มขึ้น เราก็จงใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น ตามอายุของเรา หนึ่ง ต้องรู้จักตัดใจ บางสิ่งเมื่อสูญเสียไป ก็อย่าได้ยึดติด คิดแค่ว่าเดิมทีมันก็ไม่ได้เป็นของเราอยู่แล้ว และวันสุดท้ายในชีวิตก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่อย่างเดียว จงตัดใจให้ได้ในสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว แล้วจะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ สอง ให้รู้จักปลง ควรปล่อยวางเรื่องราวที่ควรต้องปล่อย ใจคนเราแบกรับได้อย่างจำกัด อย่าเอาแต่ฝังใจ ปล่อยวางตำแหน่ง วางฐานะที่เคยดำรง วางอดีต จงเรียนรู้การใช้ชีวิตในวัยชราให้มีความสุขก็พอแล้ว สาม วางอารมณ์ สังคมในอดีตก็มีความยากของคนในอดีต ส่วนสังคมในปัจจุบันก็มีความยากของคนในปัจจุบันเช่นกัน อย่าเอาความคิดของเรามาเป็นที่ตั้ง ไม่พอใจอะไรก็ว่าลูกหลานเอาความคิดตนเป็นที่ตั้ง ถ้าเราต่อว่าลูกหลาน แล้วพวกเขาจะเจริญได้อย่างไร สี่ อายุมากขึ้นก็เปรียบดังไม้ใกล้ฝั่ง แก่แล้วคุณธรรมความสุขุมจะต้องมากขึ้น และจงเตือนตัวเองไว้เสมอว่า อยู่ให้ลูกหลานเคารพรัก ไม่ใช่ว่าอยู่ให้ลูกหลานเขาหวาดกลัว จนลูกหลานไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ห้า รู้จักวางมือ คุณไม่มีทางทำงานไปได้ตลอด หรืออยู่ดูแลลูกหลานไปจนวันสุดท้าย ต้องรู้จักวางมือ ลูกหลานมีบุญวาสนา เขาเดินทางของเขาเองได้ ถ้าคิดแทนไปหมดทุกอย่าง คุณนั่นแหละที่จะเหนื่อยตลอดไป เพราะวันหนึ่งที่คุณจากไป พวกเขาจะอยู่ต่อได้ยังไง การรู้จักวางมือคือการฝึกเชื่อใจในลูกหลาน และเป็นการส่งเสริมเขาไปในตัวด้วย